โอนจองแค่เก้าบาทนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ปรับได้นะคะ ลูกค้า มันก็จะกว้างขึ้นค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลตองนะคะ วันนี้เซลตองจะมาเสนอรถ โตโยต้ายาริสสีแดงนะคะ เป็นตัว J ด้วยนะคะ ปี สองพันสิบ ค่ะ ตัวนี้ก็จะอยู่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อยยี่สิบสาม บาทค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า สวยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในดีกว่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นี้เลขไมล์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นิดๆเองค่ะ ลูกค้า ดีไซน์สวยนะคะ สีแดงถูกใจใครบ้างเนาะ เดี๋ยวก็จะมาดูห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะกว้างนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เคลือบเงาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะ ว่าจะกว้างขนาดไหน นี่ค่ะ ใส่ของได้กว้างค่ะ แล้วก็จะมีล้ออะไหล่ให้นะคะ เบาะนี้สามารถปรับได้นะคะ ลูกค้า มันก็จะกว้างขึ้นค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ทักมาในเพจบูคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ หรือว่าจะกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ เดือน เก้า โอนจองแค่ เก้า บาทนะคะ หมด สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ย้ำหมด สามสิบ กันยายนนี้นะคะ รีบๆโอนจองเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ